ทุกท่านครับวันนี้มาที่นี่อยากจะมาปราศัยเรื่องการบ้านการเมืองแต่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องที่วันนี้ทำให้อารมณ์หงุดหงิดเสียเล็กน้อยวันนี้จังวันครับเดินทางมาหลายอาเภอนะครับเดินทางไปหลายที่ครับได้รับการตอบรับอย่างดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในอำเภอต่างๆในจังหวัดตราด หลายคนส่งยิ้มให้โบกไม้โบกมือให้เอาอาหารการกินมาให้เยอะแยะเลยครับอารมณ์กำลังดีกระแสะของพรรคกำลังมาดีๆแต่วันนี้กกตทำให้พวกเราหงุดหงิดครับวันนี้เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นวันเลือกตั้งนอกเขตแต่พวกเราตกอกตกใจกันหมด ว่าการกระทําที่ไม่ระวัดระวังของกะกะตทําให้เกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นยกตัวอย่างให้ฟังเหตุการณ์หนึง่งในหน่วยเลือกตั้งหลายหน่วยกะกะตลืมไม่รู้ว่าลืมหรือเปล่านะครับหรือจงใจก็ไม่รู้แต่ไม่ได้แปะไปแนะนำตัวผู้สมัครของพรรคประชาชนยกตัวอย่างเช่นลำปางเขตหนึ่ง ออผู้คนที่เดินไปชะทางไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับไปทักทวงเจ้าหน้าทีก่กรกตก็บอกว่าผู้สมัครคนนี้ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วทั้งทั้งที่จริงๆยังมีสิทธิ์อยู่ยังลงสมัครเลือกตั้งอยู่เรื่องต่อมาครับกรกตกรุงเทพมหานครแปะ QR code ครับให้สแกนแนะนำตัวผู้สมัครเพื่อไปดูใบแนะนำตัวผู้สมัคร แต่พอสแกนไปแล้วกลายเป็นผู้สมัครที่ลงสมัครในการเลือกตั้งปี2566ครับในอีกกรณีหนึ่งเวลาเลือกตั้งนอกเขตต้องใส่รหัสครับว่าเขตเลือกตั้งรหัสอะไรก็ก,ะกะตะก็ไปใส่รหัสเขตเลือกตั้งผิดเหมือน เขียนจดหมายแล้วใส่ผิดซองครับแทนที่กองนี้จะต้องเอาไปนับรวมกับเขตนี้กับกลายเป็นคะแนนกองนี้เอาไปนับรวมกับเขตอื่นเพราะไม่พี่น้องครับวันนี้พวกเราผิดหวังกับการทำงานของกะกะตและที่สําคัญเป็นอย่างยิ่งครับกะกะตอบอกว่าผิดพลาดผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันจะผิดพลาดอะไรกันนักหนามันจะผิดพลาดยังไงมันเกิดกับ ประชาชนพักเดียวครับผมก็ไม่รู้ว่าจะงอใจหรือไม่ไปตอบแทนกอนกตก,ก,ก็คงจะไม่ได้รู้แต่ว่าเดี๋ยวเลือกตั้งเสร็จก่อนคงต้องมีการเก็บหลักฐานคิดบัญชีกันต้องมีคนเข้าคุกคับงานนี้ครับแต่ระหว่างนี้ทำอะไรไม่ได้ เจ็ดวันที่เหลือต้องช่วยกันครับมีวิธีที่จะสก,กัดกนโกงการเลือกตั้งวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนกาพักประชาชนทั้งสองไปให้ถล่มทลายให้มองจากดาวงาังคารก็รู้ว่าพรรคประชาชนชนะขาดครับให้มันโกงยังไง ก็ไม่ได้ผลครับเอาไว้ชนะขาดไปเลย